ก็สวัสดีเช้าเช้า วันศุกร์ที่ห้าธันวาคมนะครับ วันพ่อแห่งชาติ หรือ วันดินโลกนะครับ วันนี้ผมจะพามาตัดองุ่นนะครับ อยู่คนเดียวนะครับ ก็อาจจะภาพอาจจะไม่ค่อยสวยนิดนึง พอดีมีออเดอร์มานะครับ ก็จะตัด องุ่นไปให้ลูกค้านะครับ ก็การเก็บเกี่ยวองุ่นก็ให้สังเกตที่ สีผิว ระยะเวลานะครับ ระยะเวลาในการ ที่เราพุนกิ่งมาครับ ได้ตามอายุของแต่ละสายพันธุ์ไหม แล้วก็ สีขององุ่นมีการเข้าสีที่ดีไหม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ รสชาติ ได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ แต่รสชาตินี้บาง คนก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางท่านอาจจะชอบ หวานเลย หวานจัด บางคนอาจจะชอบแบบ ติดเปรี้ยว ตัวนี้ถ้าจริงๆแล้วผมก็อยากให้เข้ามาลองชิมดูเองนะครับ หมายถึงว่าชิมชอบพวงไหนก็ตัดพวงนั้นอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวอยู่คนเดียวนะครับ ไม่มีคน จับกล้องให้ก็อาจจะ เดี๋ยวขอตัวตัด องุ่นก่อนนะครับ แป๊บนึงนะครับ ครับผม ตัดเสร็จแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอไปชั่งให้ลูกค้าก่อนนะครับ ก็จะมี ลูกสวยบ้าง ลูกไม่สวยบ้างนะครับ ปนกันไปนะครับ เนื่องจากของเรา ปลอดสารพิษนะครับ ไม่ได้ใช้ เคมี ใช้มีใช้เคมีก็คือพวกปุ๋ยเคมีนะครับ ก็ พาชม ประมาณนี้ครับ หรือก็จะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เป็นแบ็กโอปอนะครับ หรือว่ามารูนนะครับ ก็อีก ตัวหนึ่งอยู่ข้างนอกครับ ตัวนี้ ยัง ไม่สุกเท่าไหร่นะครับ ยังเข้าสีไม่เต็มที่ก็จะเป็น ตัวสายพันธุ์ เอ หนึ่ง นี่ครับ ตัวสายพันธุ์ เอ หนึ่ง ลูกจะค่อนข้างแตกต่าง นี่ตัวนี้จะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ตัวแบ็กโอปอกับ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง จะลูกโตกว่า แล้วก็เป็นองุ่นแดง ส่วนแบ็กโอปอจะเป็นองุ่นดำครับ นี่ครับ ช่อใหญ่นะครับ ตัวนี้ยังไม่สุก ช่อสวย ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับ